เด้เห็นคนหลาย
หลายครับพอมูลาย
เห็นเพื่อนเยอะนะคะจะให้พ่อควรขึ้นไหมนี่
พี่ไก่สีเขาอีกแล้วนะ
เออ
แม่
เอาอันนี้
พังสุนารีค่ะแม่พังสุนารีค่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้ยังได้ยัง
ได้แล้วนะคะ
ขึ้นได้แล้ว
ขึ้นได้แล้วค่ะ
ให้ขวานขึ้นนะคะ
เอาเนี่ยที่ละมาลงน้ำพอมูลายครับ
โอ้
หมูบ่
เคยพอมูค่ะมาเรื่องน้ำพอมูทะเลค่ะ
เออ
โอ้ยเกือบบ่ได้
<laughs>
เกือบหายครับเกือบ
เกือบก็หายขาดทุนนะคะขาดทุนวันนี้
เกือบหายครับ
ขาวค่ะเคยพอมู
มันหนาต้องเสียแล้วเนี่ย
เออ
มันบ่ผมเลย คือที่บ่ผม
<laughs> อันนี้เราก็อาบน้ำกันเสร็จแล้วนะคะแม่ๆช่วงนี้เราก็จะกลับนะคะ
ผมไหล มันน่ากินน้ำส้มไหล
อันนี้นุ่มๆอันนี้นุ่มๆนะ
หนุ่มนิ่มเพิ่งมานะคะ
แล้วนะคะเดี๋ยวใส่ยายไปใส่อะไรยาย
หุ่นคุณยายอยู่ทางหุ่นอันนี้นุ่มนิ่มกับยายบุญมีมาหลังนะคะแม่ๆนี่ วันนี้เราก็มาอาบน้ำกันนะคะแต่ว่าไม่เยอะนะคะวันนี้ก็ติดงานนะคะก็ติดงานเพื่อนๆติดงานกันหมดนะคะ ก็มีไม่เยอะนะคะวันนี้ <laughs> ขนาดอยู่ด้วยทุกวันนะคะแม่นี่ขนาดอยู่ด้วยทุกวันยังวิ่งนะคะตัวใครตัวมันเหมือนกันนะคะแม่ <laughs> ขนาดอยู่ด้วยทุกวันนะคะ ก็โดนน้ำแล้วก็มีนะคะ มี ฝึกวิทยายุทธนะคะไม่ให้พ่อขวัญขึ้นนะคะพังสุนารีนะคะ โอ้ยนะคะตกใจมากๆเลย <laughs> วิ่งตัวใครตัวมันนะคะแม่วันนี้ <laughs> เอาอาบน้ำเสร็จก็นะคะกำลังเดินทางกลับบ้านนะคะวันนี้ตัว เล็กๆของเรานะคะ น้องน้ำมนต์นะคะแล้วก็อุ๋งอิง แล้วก็นะคะ หลายๆเชือกนะคะไม่ได้มานะคะเพราะว่าติดงานนะคะติดงานถูกเชิญตัวไปนะคะแม่ไปงานวันเกิดนะคะ ก็เหลืออยู่แต่รุ่นใหญ่ๆนะคะก็ไม่เยอะนะคะ <laughs> ไปก่อนเพื่อนเลยนะคะแม่ กลัวเขา กลัวจับไม่ได้นะคะพังสุนารีกลัวเจ้าของขึ้นไม่ได้แม่ มะลิก็วิ่งนะคะ วันนี้ก็ห้าสาวนะคะ อาบน้ำด้วยกันนะคะ เพราะว่า ติดงานกันหลายเชือกนะคะ แม่วันนี้ก็มีห้าสาวนะคะ ก็มีนะคะเนี่ย บุญเพิ่มนะคะ แล้วก็แม่แก้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นน้องส้มนะคะ น้องส้ม แล้วก็พังสุนารีนะคะ แม่นี่ พังสุนารีแล้วก็พังแม่มูลนะคะ ไม่คันเด้ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะแม่ อันนี้ก็มีนะคะ พายทองคูณนะคะ หนุ่มทองคูณกำลังมานะคะ มาหลังเพื่อนเลยนะคะ วันนี้ <laughs> มาหลังเพื่อนนะคะ วันนี้ <laughs> วันนี้มาหลังเพื่อนเลย <laughs> แม่แก้วนะคะ จะไปก็ไปไม่ไปนะคะ ห่วงน้องส้มอยู่นะคะ ตอนนี้ <laughs> นี่เราก็แยกย้ายนะคะ แยกย้ายบ้านใครบ้านมันนะคะแม่ ไปอย่าง ซาเล้งมาในเด้อล่ะ ไปลูกไป อันนี้ก็แม่แก้วนะคะ ไปไปไปเข้าบ้านนะคะ <laughs> ไปลูกไปไปไปแม่มุ่นไปละ
แยกย้ายไปบ้านใครบ้านมัน
แยกย้ายกันนะคะ แยกย้าย
แยกย้ายเลยนะคะ
ทางเข้าบ้านแม่แก้วกับแม่มูลนี่ โอ้ยทำใจนะคะแม่
มีอะไรได้ฉันบ้านฉันเอารถมาแล้ว
บอกฉันต้องไปน้ำแม่แก้วว่ามีคนไปนี่ <laughs> เจ้าของเขาไปเอาอันรถไปเข็นหยาไปลูกไปไปย่างย่างย่างนะกนแม่มูลนั่น ไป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 เร็ว ไป เดิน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  เดินเร็ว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  ไม่อยากไปนะคะเพราะควรไปเอาซาเล้งลงไปเอาซาเล้งนะคะซาเล้งมาไว้เข็นหญ้าให้แม่แก้วนะคะแม่ ตอนนี้เราก็แยกย้ายกันไปบ้านใครบ้านมันนะคะ บ้านแม่แก้วกับแม่มูลเนี่ยทางเข้าบ้านน่ะลำบากกันดารมากๆเลยนะคะ <laughs> โอ้ยเนาะ หมื่นหมื่นหมื่น
ไม่รู้ว่าจะไปกับแม่มูลหรือเปล่า
หมื่นหมื่นจะเข้า ไม่รู้ว่าจะเข้าบ้านตัวเองไหมสงสัยจะตามแม่มูลแน่ๆเลยนะคะ จะเข้าบ้านไหมไม่รู้นะคะนี่
บ่แม่นแม่แก้วจะไปนะแม่มูล
ไปแม่มูลแล้ว กลับบ้านกลับบ้านถอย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 กลับบ้านกลับบ้าน ไปกับแม่มูลนะคะนี่ถอยลูกถอยถอยถอยไม่ กลับบ้านตัวเองนะคะ
ของแม่แก้วบ้านเจ้าของอยู่ที่
ไปลูกไป
เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะ
ไปเล่นเล่นดินแล้วปะ
เจ้าของเลย
ไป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 เล่นดิน ไปไปไปเร็ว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 
เจ้าของเลย
ไม่อยากกลับบ้านตัวเองนะคะ ไปเร็วเร็วเร็วไป ไปนู่นไปนู่นเลย บ้านตัวเองอยู่นู่นเลยนะคะ อย่าตามแม่มูลนะคะ ไม่อยากไปบ้านตัวเองนะคะ แม่แก้วนี่ ไม่อยากไปบ้านตัวเองนะคะ มาแล้วจะวิ่งตามแม่มูลนะคะแม่
มาพี่ มา มา มาเย็น
เดี๋ยวค่อยกิน เดี๋ยวค่อยกิน
มา มา
มาถึงบ้านแล้วไม่อยากเข้าบ้านนะคะแม่แม่ จะไปหาแม่มูลนะคะวันนี้ ต้องได้คุมนะคะ ต้องได้คุม ต้องได้คุมเอาเลย ต้องคุมเข้มนะคะแม่ มาถึงบ้านแล้วต้องมี จะตามแม่มูลนะคะ ไม่อยากเข้าบ้านตัวเองนะคะ แม่แก้วนี่ ติดนะคะ ติดแม่มูลนะคะ วันนี้ก็นอนบ้านนะคะ วันนี้ กลัวฝนตกนะคะแม่แม่ ช่วงนี้เราก็ต้องนอนบ้านนะคะ เพราะว่าบางทีถ้าหัวค่ำไม่ตกก็ตกกลางดึกนะคะ ไม่ตกหัวค่ำก็ตกกลางดึกค่ะ เราก็เลยต้องให้แม่แก้วนอนที่บ้านนะคะ ก็เข้ามาแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ คลิปนี้ไลฟ์นี้ก็แค่นี้นะคะแม่ๆเจอกันใหม่คลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ